หนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตก็คือการทำเลสิกค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงเนี่ยตั้งแต่เรียนหนังสือเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าปัญหาสายตาของอันนะคะไม่ว่าสั้นหรือเอียงเนี่ยเราก็ต้องเริ่มที่จะใส่แว่นตาหรือว่าพอเราโตขึ้นหน่อยเราก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แต่ว่ามันก็จะกระทบกับบุคลิกภาพของเราค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจในหลายๆอย่างด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าพออันมีปัญหาทางด้านสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเราก็เลยเริ่มที่จะมองหาค่ะว่าเอ๊ะมีทางเลือกอะไรบ้างที่จะช่วยเราในส่วนของการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเลสิกก็แน่นอนเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการที่จะช่วยอันในการแก้ไขปัญหานี้ ทีนี้อันก็ได้มองหาค่ะว่าเอ๊ะเราจะไปที่ไหนดีในการที่จะรักษาดวงตาของเราเพราะดวงตาเราเนี่ยมีคู่เดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเราจะต้องมองหาสถานบริการที่เราสามารถที่จะมั่นใจได้ไว้วางใจได้นะคะ ก็ประกอบกับทั้งการศึกษาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็มีเพื่อนในการแนะนำด้วย ก็ให้อันเนี่ยเข้าไปปรึกษานะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ ต้องบอกว่าอาจารย์จักษุแพทย์ที่ TRSC เนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็ให้การบริการแล้วก็ให้การดูแลเราเนี่ยเปรียบเสมือนเราเป็นคนในครอบครัวมีคำถามอะไรเนี่ยเราก็อยากที่จะสอบถามอาจารย์ก็ยินดีที่จะตอบให้รวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆด้วยก็ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจ แล้วก็อบอุ่น แล้วก็ต้องบอกอย่างที่บอกค่ะดวงตามีคู่เดียวดังนั้นเนี่ยเราก็จะไว้วางใจกับสถานที่ที่เราเนี่ยมั่นใจมากที่สุดค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากเข้าไปปรึกษานะคะ ก็ตัดสินใจไม่นานเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราได้มีโอกาสพูดคุยแล้วนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบระดับสายตาความเสี่ยงต่างๆของตาโดยละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเองเนี่ยก็นัดวันเลย แล้วก็ทำเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าทำเสร็จรู้สึกชีวิตดีขึ้นเลยทันทีค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่เป็น wow moment ของอันมากๆเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำแล้วก็ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นแล้วก็เอียงตั้งแต่แบบเราเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะทุกครั้งเนี่ยในการว่ายน้ำมันก็จะว่ายน้ำบนความเบลอๆนิดนึงก็จะเห็นขอบสระอะไรไม่ชัดเจน แต่หลังจากเราทำเลสิกปุ๊บเนี่ยแล้วมีโอกาสได้ลงไปว่ายน้ำอีกเนี่ยพอลงไปว่ายน้ำก็เลยอ๋อน้ำที่มันใสมันเป็นอย่างนี้นี่เองรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเลยทันทีแล้วรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจและเป็นการลงทุนที่หนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตก็คือการทำเลสิกค่ะ คือต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ อันทำเลสิกมาเนี่ยก็ สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไม่มีความรู้สึกที่ผิดหวัง หรือว่ารู้สึกว่าเราตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ในการที่เราเลือก TRSC เนี่ยในการให้ช่วยในการดูแลดวงตาของเรานะคะ ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีอะค่ะ อันก็ ติดตามเข้าไปตรวจสภาพสายตาประจำปีโดยสม่ำเสมอนะคะ เราก็ยังได้รับการบริการต้องบอกว่าการบริการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ รวมถึง Facility ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากตอนที่ก่อนที่เราทำเข้าไปการรับการปรึกษาจนระหว่างที่เราทำแล้วก็จนที่เราทำเสร็จแล้วตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ยังรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เชื่อมั่นในทุกครั้งที่เข้าไปรับบริการ TRSC ค่ะ ก็ต้องบอกว่าด้วยเมื่อเราเนี่ยมีอายุมากขึ้นนะคะ อันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของภาวะสายตายาวค่ะ ซึ่ง TRSC เองนะคะก็จะมี Place by Vision Clinic นะคะที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จะให้คำปรึกษาเรื่องของการรักษาสายตายาวโดยเฉพาะนะคะ ท่านไหนที่มีความกังวลหรือมีปัญหาเรื่องของสายตายาวอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ขอฝากให้ทุกท่านนะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับคำปรึกษาและก็รับบริการที่ TRSC ได้เลยค่ะ คือต้องบอกว่าในการทำเลสิกนะคะ ต้องเราปรึกษานะคะ สถานบริการที่เรามั่นใจนะคะ แล้วก็ฝีมือของจักษุแพทย์เนี่ยที่ TRSC เองเนี่ยก็จะเป็นระดับอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนค่ะว่าดวงตาเรามีคู่เดียวนะคะ ดังนั้นปรึกษาที่เรามั่นใจมากที่สุดนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยการบริการทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการที่เรารับการบริการแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ดังนั้นไม่ลังเลเลยค่ะ แล้วก็จากทุกท่านเนี่ยก็อาจจะเข้าไปรับการปรึกษาก่อนอย่างอันนะคะ ก่อนที่จะทำคือด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นดวงตาเรามีคู่เดียวก่อนที่อันจะตัดสินใจทำเนี่ยก็ตรวจตาระดับสายตาแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียด แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ เก่งๆที่ TRSC ได้เลยค่ะ สายตาดีมีชีวิตที่มั่นใจค่ะ